ออมสุชาเผยของขวัญสุดพิเศษจากไฮโซแอมเป็นสิ่งนี้ อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน จนถูกแซวเมื่อใดแต่งระหว่างนางเอกสาวไซส์มินิ ออมสุชากับแฟนนอกวงการ อย่างแอมพิธาน ซึ่งไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี มีโอกาสพิเศษเทศกาลไหนๆก็มักจะมีของขวัญให้กันและกันเสมอ แต่เมื่อวันเกิดของสาวออมที่ผ่านมา เก้า มกราคม แต่คนก็คงจะอยากรู้ว่าพี่แอมให้ของขวัญอะไร ล่าสุดสาวออมเปิดใจแล้วค่ะว่าวันเกิดที่ผ่านมาก็ทานข้าวกับครอบครัว เพื่อนสนิทและพี่แอม ของขวัญทุกอย่างพิเศษหมดเลย ของขวัญที่ขอจากพี่แอม คือขอให้มาออกช่อง ยูทูป ให้หนึ่งเทป ซึ่งก็มาทำให้เป็นของขวัญวาเลนไทน์ เพราะว่ามีคนอยากเห็นพี่แอมมาก วันที่ถ่ายทำกันพี่เขาไม่ได้เขินมาก แต่เป็นออมที่รู้สึกเกรงๆ อยากให้ทุกคนรอดูกันนะคะ